เฮ้ยเอาแบบ reverse ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมตื่นเรียบร้อย เมื่อคืนเนี่ยบอกไว้เลยว่าปล่อยไปประมาณคืนนึงนะครับ แล้วก็หลับไปนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเรามาต่อดีกว่า ว่าพริกเราเนี่ยติดสถานะอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มเติมเนี่ยก็คือเจ้า Legendary Egg เนี่ยหรือว่าเจ้า Epic Egg เนี่ยก็คืออ่าฟักออกได้เรียบร้อยตอนนี้นะครับ หลังจากผ่านไปแล้วนะครับประมาณสี่ชั่วโมง <laughs> รอนานมากๆ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ Epic ครับ มันเป็น Rare Egg ไม่มี Epic Egg ครับ มี Rare แล้วก็เป็น Legendary เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไข่แต่ละฟองเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ Common Uncommon Rare แล้วก็เจ้า Legendary นะฮะ แต่ก็มี Exotic ด้วยนะครับ ก็คือเจ้าไข่ Robux นั่นเองอืมเดี๋ยวเรามาเปิดกัน เดี๋ยวเราเริ่มทำอะไรก่อนดี อ่า ไปดูไข่ ไปดูไข่ ไข่ <laughs> ไอ้นั่น Uncommon ใช่ไหมนะ Uncommon เรามีเยอะแล้วอะไม่เอาแล้ว โอ้เดี๋ยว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 โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกระแสไฟฟ้ารั่วแบบนี้ แล้วก็เปียก แล้วก็แข็งอู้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 กะอู้ <laughs> มีสายฟ้า มีน้ำแข็ง มีเปียก ทำอะไร ทำอะไรเสียงดัง <laughs> เฮ้ย อย่าทำ jump scare ตกใจได้ไหมผมว่าผมดูพี่ก่อนดีกว่า อือฮึมีเอ่อต้นกระบองเพชรเราที่ปลูกไว้ก็คือเริ่มโตแล้วนะครับท่านผู้ชม โตเยอะมากๆ มีต้นอะไรเนี่ย อันนี้คือ pumpkin มีเจ้านี่ อันนี้ชื่ออะไรนะ ชื่อ dragon fruit นะครับ ก็คือเจ้า dragon fruit ก็โตเรียบร้อย น้ำแข็ง น้ำคงน้ำแข็ง แล้วก็พริกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพริกเราเก็บมาหน่อย อันแรกเนี่ยไม่มีสายฟ้าฟาด อันนี้เก็บมา อันที่สองก็ไม่มีสายฟ้าฟาด แต่ว่ามีอันนี้สายฟ้าฟาดน้ำแข็งเปียก <laughs> มันมีทั้งน้ำแข็ง มีทั้งเปียก มีทั้งสายฟ้าฟาด โอ้โห โอ้โห น้ำหนักสี่ สี่กิโลไม่หนักมากแต่ โอ้โห <laughs> อันนี้กี่บาทเนี่ย แพงมากแน่นอน อืม เมื่อกี้มี seed reset แพงมากๆ อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองถามดูนะครับว่ากี่บาท มีโอ้โหโอ้โหโอ้กะอุกะอุกะ mushroom seed ยี่สิบห้าอันเลยเหรอ โอ้ นี่นานมากท่านผู้ชมกว่าจะมาสักต้นนะครับสิบ สิบอันก็หนึ่งล้านห้า สามล้าน ซื้อมา ซื้อมา <laughs> คือนานมากๆ โอ้แต่ว่าถ้าเป็น pepper อีกสักอันนึงนี่มันจะดีมากเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าไม่มาเลย ไม่มาเลยแบบไม่มาเลยจริงๆ มานานมากยากมาก โอเค อันนี้คือเจ้าพริกนะครับ pepper soaked frozen และ wet นะครับ หรือว่าเจ้าเอ่อพริกเปียกน้ำแข็งแห้ง ไฟสายฟ้าฟาด <laughs> ชื่อตามหน่อยครับ นี่คือพริกที่แรงกว่าเมื่อคืนนะพี่นะ เมื่อคืนตีให้ผมหมื่นสี่นะครับท่านผู้ชม เจ้าพริกหยวก รู้ไหมว่ามันยากแค่ไหน รู้ไหมว่ากว่าจะปลูกให้โตเนี่ยมันยากนะพี่ พี่ผมให้ดูราคาอีกรอบหนึ่ง รอบก่อนหมื่นสี่นี่ไม่ใช่แล้ว อันนี้ติดสายฟ้าฟาดด้วย ไม่ใช่ติดกันง่ายๆ <laughs> เท่าไหร่นะพี่ เจ็ดแสนอืมผมว่าพิงค์เนี่ยมันก็ดีเนี่ยท่านผู้ชมเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งเก็บไปมันโตไวมากๆสำหรับใครที่แบบอยู่ในเกมนานๆนานๆอะไรเงี้ยก็อาจจะมาเก็บบ่อยๆได้ทีละหมื่น ถ้ามันอาจจะคุ้มนะราคาหมื่นกว่าติดกูซาติดสายฟ้าฟาดนะครับน่าจะเป็นล้านนะแต่ได้แค่เจ็ดแสนเองอันนี้ก็คือสายฟ้าฟาดเหมือนกันนี่เป็นกระสะเก็ดสะเก็ดสายฟ้าอ่ะได้ lucky ตรงนี้ครับ lucky bonus อันนี้ก็คือพลังของสัตว์เลี้ยงของเรานะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสัตว์เลี้ยงดีกว่าผมคิดว่า <laughs> ไปแล้วพริกไม่เอาไม่ไม่ไม่ดูแล้วอ๋อแต่ว่าเขายังไม่ได้ติด golden นะท่านผู้ชมถ้าติด golden อีกเนี่ยน่าจะขึ้นเจ็ดสิบล้านได้อยู่ไหมผมคิดว่าอาจจะได้นะโอ้ dragon fruit double ครับได้ dragon fruit มาสองอันอันนี้คือพลังของเจ้ามดดำนะครับท่านผู้ชมมดดำส่วนหอยทากเนี่ยเมื่อไหร่จะให้ seed ฉันล่ะคือเขาบอกว่าเวลาเราเก็บต้นอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้ seed มาหรือว่าผมใส่เจ้าหอยทากสองตัวแล้วเป็นงี้ <laughs> มันก็เลย bug อะไม่เห็นได้ seed ใครมาเพิ่มเติมเลยเนี่ยเหมือนผมเก็บต้นมะม่วงเนี่ยผมน่าจะได้ seed มานะครับแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนจะเพิ่งบ่นอ้าวเต็มแล้วเต็มแล้วอะลองขายดูสี่ล้านครับโอ้ใช้ได้ครับอันนี้ไม่แย่เลยมี seed แคคตัสครับท่านผู้ชมไปปลูกแคคตัสเพิ่มนิดนึงตรงนี้หนึ่ง สอง สามมันได้ไหมสามมันได้เห็ดเนี่ยปลูกปลูกปลูกข้างหน้าเลยแล้วกันอืมอ่ะ ไปเดี๋ยวเรามาดูไข่กันดีกว่ายอมใจสักหน่อยแรต้องรอสองชั่วโมง เป็นไงพี่ ได้อะไรมา <laughs> แมวแมว golden นะ โอ้เป็น orange <laughs> แมวส้ม <laughs> แมวส้มขึ้นต้นเรื่องความซนวางมาสิเรียบร้อยแมวส้มช่วยอะไรบ้างเนี่ยเจ้าแมวส้มเนี่ยทุกๆเอ่อหนึ่งนาทีครึ่งนะท่านผู้ชมแปดสิบเก้าวิประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะครับน้องเนี่ยจะหลับน้องจะหลับสิบห้าวินาทีซึ่งผลไม้ใหม่ที่อยู่ในระยะของเขาเนี่ยก็คือประมาณสิบห้า stun เนี่ยจะใหญ่ขึ้นโอ้อันนี้ดีนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าทำให้ผลไม้ใหญ่ขึ้นเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ต้นเห็ดต้นอะไรนี่ <laughs> ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ <laughs> โอ้โอ้รวยรวยแสดงว่ารวยได้อยู่ Legendary อันที่สองสี่ชั่วโมงอันนี้สี่สี่เป็นแปดชั่วโมง <laughs> นานมากโอ้ ลิงใช่ไหม ลิงลพบุรีหรือเปล่าอ่าเก็บเก็บเก็บน้องหอยทากก่อนหอยทากมามามานี่ก่อนวางลพบุรีก่อนลิงลพบุรีช่วยอะไรบ้าง โอ้อาด้วยนะ <laughs> เจ้าลิงลพบุรีเนี่ยมีโอกาสประมาณ เจ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะคืนผลไม้เนี่ยกลับไปเอ่ออยู่ในกระเป๋าผมคือยังไงเอ่ยก็คือเวลาผมขายใช่ไหม <laughs> หรือว่าหรือว่าอะไรเขาบอกว่ารี refund refund ลองขายดูครับผมขายหมดเลยมีไหมมีบ้างไหมผมก็ไม่เห็นอะไร refund กลับมานะอ่ะตัวต่อไปดีกว่าเจ้า legendary โอ้ได้ลิงตัวใหญ่ลิงตัวใหญ่กี่บาทเอ่ยสวัสดีครับพี่โอ้มี rare ครับ rare egg มาด้วยคือลิงตัวนี้ผมจับมาจากลพบุรีตีราคาให้ผมหน่อยได้ไหมว่ากี่บาทห้าแสนเลย <laughs> จะขายดีไหมเนี่ยอ่ะเก็บเอาไว้ดีกว่ามาอันสุดท้ายครับนี่คือเจ้าไข่ Easter egg ไข่ Exotic Bug นะครับสามสิบวิอันนี้ไม่ต้อง skip เลยซึ่งเจ้าลิงเนี่ยคือผมยังงงๆอยู่นะเขาบอกว่า return เนี่ยถ้าผู้ชมรู้คนไหนรู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะอ่ามาผมขออย่างอื่นได้ไหมนอกจากมดกับเจ้าหอยหอยทาก มาสิ เป็นอะไรก็ได้อะ <laughs> ลูกพี่ครับผมขอถามหอยทากตัวเล็กหน่อยกี่บาทครับ <laughs> คือตีราคาให้หน่อยได้ไหมเจ็ดล้านเลย <laughs> หอยทากแพงจังไอ้นี้เจ้าตัวใหญ่ Snail สี่จุดสี่ กิโลอายุสิบหกขวบนะครับเจ้าตัวนี้เป็นหอยทากสิบหกขวบเอาไหมกี่บาท เลี้ยงนานนะครับเนี่ย สิบเอ็ดล้าน โอ้โหน่าขายนะ <laughs> น่าขายมากเลยแต่ละตัวอ๋อมีอีกตัวด้วยนี่คือเจ้ากวางที่มาจาก Uncommon นะครับ berry fruit นะครับยังคงอยู่หลังจากการเก็บเกี่ยวไม่เก่งไม่เก่งกวางไม่เก่งยังไม่โตยังยังโตไม่เต็มที่โอ้โหดูเห็ดเห็ดผมแบบโอ้โหเห็ดผมเบอร์เริ่มเลยท่านผู้ชม <laughs> เห็ดอะไรเนี่ยโอ้ วันนี้วันสายฟ้าท่านผู้ชม พี่ผมติดสายฟ้าแล้วครับสองอันเก็บเลยเก็บเลย โอ้นี่คือน้ำหนักหนักกว่าเดิมครับอันนี้คือห้ากิโลครับท่านผู้ชม อันนี้คือห้ากิโลเหมือนกันอ่าถามหน่อยครับอันนี้หนักกว่าเดิมนะหายากมากขึ้นมากๆเลยอันนี้ตีราคาใหม่สิบแปดแสน <laughs> มันก็ดีนะเออเออดีดีดีอ่าอ่าฟ้าฟ้าผ่าต่อเลยอ่ะโอเคผ่านไปไม่นานมากนะครับเห็ดเรานะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยก็โตเรียบร้อย <laughs> อ่ะเก็บหน่อย นี่ครับโอ้โหร้อยกิโล <laughs> เห็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับตอนนี้ โอ้โหอะไรเนี่ยอ่ะ ราคาเท่าไหร่อันนี้ขอแบบไม่แพงก็ได้เพราะมันใหญ่โอ้สามล้านครับอันนี้ <laughs> เออพี่เรายังเจ็ดแสนอยู่เลยพี่อืมอันนี้สามล้านเก็บไม่หมดเอาไปขายอ่ะโอเคเต็มเรียบร้อยขายสักรอบสิรอบนี้กี่บาท โอ้โหสิบเอ็ดล้านครับ <laughs> โอ้ใช้ได้ใช้ได้นอกรอบเนี่ยได้มะม่วงไงนี้มาด้วยเดี๋ยวขายให้หมดเลยดีกว่าได้สักกี่บาทสิบสอง สิบสองล้านห้าสิบล้านแล้วครับตอนนี้อืมใช้ได้ใช้ได้อ่ะโอเคเกือบจะร้อยล้านแล้วครับครึ่งร้อยล้านแล้วเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ